ไอ้เบ้าไอ้เบ้าพูดเร็วไอ้เบ้า งบนี้ยังปลาไม้นี่เบ้า ไอ้เบ้าพูดเร็วไอ้เบ้า ระวังไอ้เบ้าระวังระวังโอ้ ไอ้เป้าไอ้เบ้าเออ
นี่แหละแล้ว มาลุงติ้น นี่ มานี่
เฮ้ลูกไอ้เบ้าเออ
ผมไหวพลุดมือเดี๋ยวแล้วนี่พลุดเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวห้าเจียก่อน
อย่าเนี่ยด้วยไม่รู้
งั้นเลยเร็ว ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะลุงติ้นเห็นไหม
ว่าเร็วเบาอย่าพลุดมือ เก่งเติบแล้วไอ้เบ้าเออ
สวยงามแล้ว
เก็บไปเก็บไป
ลุงติ้น เดี๋ยว
เราไปเก่งต้มปลากันแล้วเราไปเก่งต้มปลากันแล้ว
อย่าลืมได้ปลาลืมปลาแล้วลุงติ้นต้น
โอ้เนาะโอ้ยาไอ้บ้า
ติ๋งจาดเร็วลุงติ้น
ไปไหนดิ
บายบายเร็วลุงติ้นเรา
เราไปเก่งปลาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เลยพี่น้องไอ้ สองตัวปลาโจร เก่งส้ม เก่งส้มครับเก่งส้มเนี่ยเดี๋ยวลัวปลาโจรก่อนว่ำลงไป เราต้องลัวมันเนี่ยพี่น้องเราต้องลัวมันนี้ กันหยายมันเหมือหยายมันข้าวกับ ดิบแล้วไอ้บ้าว รอดิบเลยบ้าว
โอ้ยได้ก้องมันวะนี่วะ นี่จะต้าหลุงติ้นนี่แกดาวลาวนี่หน้าหวายนี่แน่เดียวไอ้นี่หน้าหวายไม่เอา
เครื่องมาบ้าเครื่อง น้ำปรุงแล้วดิ
เอาลุงติ้น
วันนี้เครื่องเราติ้มไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ พี่น้อง ใส่เครื่องไปเลยนึ่งครกทีนี้ก็ใส่เกลือไปเลยนึ่งช้อน พูนเอาเดี๋ยวเบาให้เครื่องหลายคนทีนี้
โอ้หลายเกลืองอะนะ
หลายเครื่องหลายเครื่อง
โอ้ย
โอ้ไม่หลายเบา
อ้อมเร็วเลย
อันยาข้าวเลยหลาวเลยกว่านั้น <laughs> น้ำส้มไหมเบาน้ำส้ม
จัดไป
ต้มมาให้กูเลยเว้ยมันไม่รู้จะ ที่ออดิมึงทำเลยปะ
ต่ำเร็ว
อันนี้
ไม่ต้องห่วงต่ำเรียบร้อย
น้ำส้ม
ลุงติ้น
ขนาดมึงไปเอาออดิบมาเลยปะ
โอ้ไม่ต้องห่วงลุงติ้น ผมทำไปเรียบร้อยเช็ดเรียบร้อยแม้ทุกอย่างเลย
เอามาเลยเอามาเลยน้ำแกงปรุงเลย
เอาลุงติ้นรับเอา
เฮ้ยไอ้บ้าว
เฮ้ยลุงทิน
แล้วนี่เปลือมันก็ไม่เอาไอ้นี่แล้วมึงเอาไปทำเปลือ
โอ้
แล้วนายตอนมันอ่ะ
แล้วตุ้มจัดแล้วเลย ลุงทินไอ้ยาผมก็ไม่ใจรู้แต่ผมก็นึกว่าก็ไอ้นี่ก็ได้เบอร์
ไม่ได้ไม่ได้ไปโปะไหมไปโปะไหม
ไอ้จ้า
พอดิบเสร็จแล้วไอ้บ้ามโปะไอ้แล้ว ไอ้นู่นสัตว์จัดลงไปเอาไม่ลาวพี่น้อง ไปเอาดิบลงไปเลย วำลงไปเอาไอ้บ้าเอา
มา
เอาปลาช่อนนะ
ปลาช่อนนี่มันแดงก้าวตาจริงเลยตอนนี้
นัวจัดน้อยเบาเนาะ
ว่าตอนนี้
ว่าดังเผี๊ยบเกลือครับ ชูรสครับ รสดีครับน้ำส้มเราใส่ไปแล้วกันเดี๋ยว เราไอ้ทุกเลยบ้านทีนี้
อ่า
ทุกเลยพี่น้องเลยวงแดงซัดเอ้ย เล่เล่บ้าเลย เอาชิมเลย
ผมชิมก่อนนะลุงทินนะ
เอาเลยลองเลยลองเลย
ว่าจ๋าดังเผี๊ยบ
เลย
เปียบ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 เลย บงเปียบบงบง